สวัสดีครับพบผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Mazda bt-50 ตัวนี้เป็นตัว Mazda bt-50 Pro นะครับ ปี สองพันเก้า สองพันสิบ นี่นะครับ ได้เป็นสีดำนะครับ คันนี้ก็ขายไปตามสภาพนี้แหละครับ นี่นะครับ นะ สีไม่สวยนะครับ ตีว่าสีไม่สวยเลยนะครับ แต่ถามว่าพอใช้ได้ไหมพอได้ เดี๋ยวจะขายไปตามสภาพนี้นะครับ นี่เลย อ่ารถคันนี้ผมจะขายในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับรถราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ดีกว่า Mighty X แน่นอน เอางี้นะฮะ เพราะมันได้เป็น cab เปิดได้นะครับ ได้เป็นตัว Pro แล้วครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆ สีดำแอร์เย็น ภาษีไม่ขาดภาษี หกเก้า นี่เล่มเอกสารพร้อมโอนนี่นะครับ ภาษีสี่กุมภาหกเก้านะ ก็จะประมาณนี้เราได้หน้าเดิมท้ายเดิมด้วยนะ แต่มันจะมีริ้วรอยมี จากการใช้งานนะครับ แล้วก็สีมันไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอางี้ดีกว่าว่าตีถ้าว่ามันไม่สวยนะครับ แต่ไม่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับอ่ะเป็นกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้หมดครับ ภายในเบาะหุ้มให้มาแล้วนะครับ นี่เนาะเครื่องเล่นซีดีมี โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเนาะเลขไมล์สามแสนสองอ่านะปิ้งเครื่องอย่างดีเครื่องดีนะไม่คว่ำนะรถไม่คว่ำไม่คว่ำแน่นอน ผมไม่ซื้อรถคว่ำอ่ะถ้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะพวกซอกพวกอะไรถือว่าใช้ได้ นี่นะครับความร้อนไม่มีนะครับ ทุกอย่างโอเคหมดเนาะไม่ไอนะครับ เครื่องดีนะ ราคาเจ็ดหมื่นเก้านะเพื่อนๆถือว่าโอเคนะผมว่านะอ่ะใครหารถหลักหมื่นดูนะครับคันนี้ไม่สมควรพลาดนะครับ ราคามันจะเท่า Mighty แล้วถ้าลงมาอีกหน่อยมันจะเท่า Mighty X เลย ที่สำคัญมันเป็น cab เปิดได้ด้วย นี่นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะเพื่อนๆแอร์เย็นนะครับภาษีหกเก้าภาษีไม่ขาดอ่ะดับเครื่องกัน นี่เลยขับทางไกลได้สบายนะครับเพื่อนๆ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม นะผมเป้นะครับ บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการ ไงก็นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเอง ไม่แพงหรอกครับ ผมว่านะ ราคาเนี้ยประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับ